กินอาหารวันนี้ เป็นไฟปลาแล้วก็บราวนี่ น้ำแอปเปิ้ล ซุป โค้กแล้วก็สลัดนะคะ อาหารมื้อนี้
ไอติมไหม
ไอติมไม่เอาหนาว แฟนถาม กินไอติมไหม เพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กินของหวานเรียบร้อย ฝนตกนะคะ มาที่สวนสนุกที่ประเทศเยอรมันไง คนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าตรงกับวันหยุดไง โอ้แบบทั้งหนาวทั้งสนุกนะคะ ฝนก็ตกด้วย หนาวมาก แล้วคนก็เยอะมาก ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆกันทั้งนั้น หนาว ฝนตก ตอนเช้ามาฝนไม่ตก แต่พอไอ้บ่ายๆมาฝนตก ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ จะไปดูโชว์กัน เพราะว่าหลานๆของแฟนค่ะ เขาก็ไปเล่นเครื่องสนุกกันอยู่ ส่วนเราก็จะไปนั่งดูโชว์ เขาแสดงบ่ายโมงครึ่งไง แล้วญาติของแฟนอ่ะเขาสนใจ ก็เลย ไปกับเขา มากัน 6 คนนะคะ กับครอบครัวญาติของแฟนนี่แหละ วันหยุดตรงกันก็เลยนัดกันมา ผึ้งก็ไม่ได้ลงคลิปตั้งนานเนาะ ทำแต่งาน ไม่มีเวลา แล้วก็เหนื่อยงานด้วยก็พัก วันนี้ก็ได้โอกาส ทำคลิป แล้วก็มาโผล่อยู่ที่ประเทศเยอรมันเลยนะ ที่สวนสนุก เป็นวันหยุดพักผ่อนพอดีเลยค่ะ ก็เลยแบบ มาเดินเที่ยวเดินเล่นเปิดหูเปิดตาด้วยกัน เป็นการพักผ่อนไปในตัวเลย เหมือนเป็นการย้อนวัย ตั้งแต่เด็กยัน ผู้สูงวัย <laughs> มากันตรงนี้ เป็นอะไรที่แบบว่า ย้อนวัยผ่อนคลายอ่ะไปไหนกันละ <laughs> มัวแต่พูดมองหาก่อนไปไหนกันแล้ว อ๋อ นี่ จะเข้าไปดูโชว์อันนี้ค่ะ
เราก็เดินหาที่นั่งเนาะนู่นคนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาก็เข้ามาก่อนแล้วแหละ เราก็เข้ามาทีหลังเขาก็เลยต้องเดินหาที่นั่งนะคะ ครั้งแรกอะ่ะเกือบจะได้ยืนดูแล้วนะ แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีที่นั่งอยู่ข้างหลังนู่นให้เดินไปข้างหลัง เราก็เลยได้ที่นั่งอยู่หลังสุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาโชว์แล้วนะคะ โชว์ไอซ์สเก็ตน้ำแข็งนะคะ ก็คือเขาก็จะเต้นรำอยู่บน น้ำแข็งเป็นไอซ์สเก็ตเป็นโชว์ระบำที่สวยงามมากๆเลยนะ ก็คือโอ้โหแต่ละคนนี่คือเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพลงประกอบเขาก็คือโอ้ยเพราะมากเลยนะคะ ดูสิ ก็คือผึ้งอ่ะจะเร่งหน่อยนะ เพราะว่ามันจะยาวไง ก็คือเร่งไวหน่อย แต่ว่าเขาเล่นเก่งจริง ๆนะคะ ก็คือหมุนตัวพลิ้วมากๆเลยนะ โอ้โห คือแบบสวยงามมาก คือนั่งมองนี่แบบว่าแทบไม่กระพริบตาเลยนะ เพราะว่าแต่ละโชว์ที่เขาออกมาโชว์นี่ก็คือตื่นเต้นมากนะคะ มาเที่ยวสวนสนุกในครั้งเนี้ยผึ้งจะเป็นผู้ตามเนาะ ก็คือเขาก็จะวางแผนกันไงว่า เวลาเนี้ยจะทำอะไร เวลาเนี้ยจะไปดูโชว์อะไร หรือว่าจะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลงมติกันนะเขาก็จะลงความคิดเห็นกันแล้วเขาก็จะหันมาถามผึ้งว่าผึ้งคิดว่ายังไงผึ้งก็ว่าแล้วแต่พวกเธอเลยฉันจะเป็นผู้ตามอย่างเดียวนะ ก็คือแบบว่าเอาที่พวกเธอแบบสบายใจเลยก็คือฉันยังไงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือส่วนมากผึ้งจะเป็นผู้ตามมากกว่าค่ะ เขาพาไปดูอะไรเขาพาไปชมอะไรก็ไปกับเขาค่ะเดินตามเขาไปอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เขาก็พาเข้ามาดูในนี้ก่อนเนาะเต้นระบำบนน้ำแข็ง แต่ละคนนี่ขาแข็งแรงแล้วก็หุ่นสวยกันมากๆเลยนะ ผู้ชายผู้หญิงนะคะ คือแบบโอ้โหสนุกมากเลยอะผึ้งชอบดูอะไรรู้ไหมชอบดูชุด ชอบดูสรีระของเขาในการโยกย้ายอยู่บนน้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาเก่งมากๆเลยนะ ไม่ล้มเลยนะ ไม่มีคนล้มสักคนเลยนะคะ ท่าเขาสวยงามมาก ไม่ว่าจะหมุนตัวยังไง ไม่ว่าจะแกว่งไปตรงไหน
สง่างามอ่อนช้อยมากๆ
ร่างกายของเขาแบบว่าพลิ้วสวยงามมากเลยนะ อยู่บนสเก็ตน้ำแข็งอย่างเงี้ย คือความสามารถของเขานี่สุดยอดมากๆเลยนะ คือขาเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ โชว์นี้เรียกเสียงปรบมือได้แบบว่าสนั่นหวั่นไหวมากเลยนะ แบบโอ้โหเสียงดังมากๆ เสียงปรบมือ คือดูจนจบนี่ก็คือผึ้งเจ็บมือหมดเลยนะ เพราะว่าตบมือค่ะนั่งตบมืออย่างเดียวแล้วก็นั่งยิ้มนะคะ ก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโชว์แรกเลยนะ ที่เราเข้ามานั่งดูกัน แสงสีเสียงแล้วก็การแสดงความสามารถของแต่ละคนนี่โอ้โหล้นเหลือจริง ๆ เลยนะ คือนั่งดูไม่กระพริบตาเลยนะคะ โชว์แต่ละโชว์อ่ะคือเขาเก่งมากๆเลยนะเขาก็จะมีความสามารถพิเศษของเขาเลยเนาะดูเหมือนจะง่ายเนาะแต่ว่าเป็นโชว์ที่ยากนะคะ ดูความสวยงามของเขาดูความแบบแข็งแกร่งแข็งแรงในร่างกายของเขาไงเขาพลิ้วมากเลยนะ แต่ละคนอะมาที่สวนสนุกที่ประเทศเยอรมันในครั้งเนี้ย คิดว่าจะไม่สนุกนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมากไง เพราะว่า ก็ไม่เคยมาหน้าหนาวสักทีนะคะ มาแต่หน้าร้อนไง ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะ เดินเข้ามานี่โอ้โห คิดว่าเป็นหน้าร้อนนะคะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ว่าสนอากาศเนาะ ครั้งแรกคิดว่าอากาศหนาวๆคิดว่าจะไม่มีคนมาผิดคาดนะคะ ก็คือคนหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะ หนาแน่นมากๆ คนเยอะมากๆนะ ครั้งแรกอะตัดสินใจว่าจะไม่มาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยตัดสินใจถูกมากๆค่ะที่มา เพราะว่าโอ้โห ได้มาเห็นอะไรที่แปลกตาไงที่แปลกตาจากแต่ก่อน เพราะว่ามาในครั้งเนี้ยเป็นการฉลองในการเปิดสวนสนุกครบรอบ 50 ปีด้วยค่ะ ก็เลยแบบดูยิ่งใหญ่มาก เขาก็จะมีขบวนด้วยเนาะแต่ว่าอันนี้เราก็มาหยุดดูนู่นดูนี่ไปก่อนนะคะ ดูการโชว์ของเขาก็จะเป็นสวนสนุกที่ใหญ่มากๆ เวลาจะไปไหนแต่ละที่นี้ต้องแบบว่ากางแผนที่ดูกันเลยนะ ในสวนสนุกเนี่ย แต่ว่าที่เนี่ยเขาก็มีป้ายเนาะเขียนบอกทุกๆที่ แล้วก็มีแผนที่ให้เราดูค่ะ ว่าเราจะไปตรงจุดไหนจุดไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็จะอยู่ในสวนสนุกเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะปิดประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยแหละค่ะ ผึ้งก็เข้ามาตั้งแต่เขาเปิดเลยนะ เปิดจนยันปิดเลยอะก็คือชีวิตอยู่ในสวนสนุกทั้งวันเลยค่ะ ที่ที่เช่าโรงแรมอ่ะอ๋อไม่ใช่ที่ที่เช่าอพาร์ตเมนต์ก็คือแค่นอนแล้วก็อาบน้ำเท่านั้นแหละค่ะ ที่อพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าอยู่กันอะอาศัยว่าได้นอนได้อาบน้ำได้นั่งแบบว่าพักผ่อนนิดๆหน่อยๆค่ะ นอกนั้นก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่สวนสนุกทั้งวี่ทั้งวันจนถึงค่ำเลยนะคะ
มาเที่ยวสวนสนุกแบบนี้ก็มีหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างให้เราได้ชมบันเทิงเริงใจมีหลาย ๆ อย่างเนาะก็ได้ย้อนวัยไปด้วย แล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยจากการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเนาะ
สนุกมากเลยนะคะ เป็นโชว์ที่แบบประทับใจมากเลยนะ โชว์เนี่ยโชว์ไอซ์สเกตค่ะ ปกตินี่จะชอบนั่งดูแต่ในทีวีนะ แต่ว่าอันเนี้ยมานั่งดูแบบจริง ๆ เลยนะ นั่งดูที่เขาโชว์โอ้แบบแต่ละคนนี่คือแบบรูปร่างสวยงามมากเลยนะคะ แล้วเขาก็โชว์สวย ชุดแต่ละคนนี่ใส่สวยงามมากๆเลยนะ